พวกเธอมาขึ้นรถ เอาอยู่ฝั่งนู้นอีก <laughs> พวงมาลัยอยู่ฝั่งนู้น
ไม่ใช่ไปไหน
สตาร์ทรถให้มันเซฟฟี่เหรอเดี๋ยวกูขอถ่ายรูปกับ FC ก่อน เดี๋ยวตรงไหนพี่ตรงไหน
ตรงนี้ก็ได้
โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ไปขึ้นรถก่อนไป
FC แล้วเหรอ
เดี๋ยวสตาร์ทรถให้ไปขึ้นไปขึ้นไปพวกมึงอ่ะวุ่นวายชิบหาย
FC แล้วเหรอ KFC มาแล้วเหรอ
โอ้ย อ่ะอยู่บนรถแหละไปอยู่บนรถละเรามารับรุ่นอะไรวะแลนด์ครูเซอร์ป่ะ ไม่ใช่เนาะเล็กซัสนี่ต้องถามลูกเขา <laughs> เบอร์แต่งเยอะแล้วเบอร์เรามารับเล็กซัส570ไปแต่งเป็นตัว600นะครับนะฮะทำสีใหม่รอบคันเป็นสีเบอร์เดียวกับเล็กซัส600เลยนะสีดำนะครับล้อยางเปลี่ยนใหม่เดิมนี้มันเป็นดำมุกนะมันเป็นดำมุก นะ สภาพก็ผ่านการใช้งานสงครามมาค่อนข้างเยอะนะลูกสาวเขาไปทุ่มมา <laughs> ไปทิศแตะไปตำมานะสาวลาวสาวลาวนะสาวลาว เดี๋ยวไป renovate ให้ใหม่เด้อแปลงโฉมหน้าใหม่หลังใหม่ล้อยางใหม่นะฮะฟื้นฟูสปาภายนอกภายในทำใหม่ฮะเดี๋ยวจะขึ้นสไลด์กลับชลบุรีนะครับไม่ต้องห่วงครับแต่งรถกับผมถึงแน่ๆฮะไม่ต้องกลัวฮะนะ จำโฉมนี้ไว้นะแล้วดูโฉมใหม่แล้วบอกเลยว่าโคตรหล่อ ถ้าลูกค้าไปซื้อใหม่อ่ะประมาณ10 กว่าล้านอ่ะ350,000 ดอลลาร์โอ้โหรถหาแล้วแพงชิบหาย โอ้ยถ้าเข้าไทยภาษีอีก 300% น่าจะมี10 กว่าล้าน LX 600โคตรแรงนะเอาโฉมเก่ามาแปลงก็ได้ อ่ะ ฝากไว้นะเดี๋ยวไปเจอกันที่อู่นะครับเดี๋ยวผม กลับแล้วรับรถเรียบร้อย <laughs> ดูสภาพดูสภาพ เอ้ยแต่มันไม่โดนตัวถังไม่โดนตัวถังมันโดนแค่ไฟหน้ากระจังกันชนแค่นั้นเองไม่โดนตัวถังนะฮะ งานสีก็มีโอ้โหมีเยอะมีเยอะดูแผล มีแผลด้วยนี่แผลนี่แผลนี่ อ่ะลงเลยมา อ่ะฝากไว้ฝากไว้เดี๋ยวขึ้นสไลด์กลับ นี่ให้ลูกสาวมาส่ง bye bye เด้อ bye bye
ขึ้นสตาร์ทเลย เข้าอีก
มีของมีค่ามีอะไรไหม
บ่เอาออกไปละ
ออกหมดแล้วเนาะ
เลย ปรับเบาะ ถอยออกมาอีกแหละเพราะว่า
โอเค เอาแล้วพ่อเจ้าไปไหน
อ๋อไปของน้ำ
โอเค
สูบยา
สูบยา V8 เบนซินนะเครื่องเบนซินนะ ถ้าทำท่อหน่อยนะโอ้โหเสียงอย่างเล้าอ่ะ พี่เขาชอบเครื่อง เบนซินไงมันเงียบไงดีเซลมันเสียงดัง แรงนะแรงนะ โอ้ ป่ะโอเคเดี๋ยวขึ้นสไลด์กัน ภายในก็ยังดีอยู่นะเดี๋ยวเราจะสปาขัดฟอกใหม่นะมีแต่คราบขี้ไคล รถมันใหญ่แล้วเนี่ย รถใหญ่รถใหญ่ อ่ะเล็งด้วยเล็งด้วยเล็งด้วย ได้นะ ได้นะ ฮู้ กุญแจอยู่ในรถเด้อ
ดึงเบรกมือแล้วอ่ะ
ดึงเรียบร้อย
เลย
เราขับบ่ เก่งเนาะ
เฮ้ เขาขับเที่ยวโรงเรียน ไปโรงเรียนพวกนี้คนมาขับมาส่งกันเลยครับ
ก็คือเอารุ่นนี้ขับไปโรงเรียน
โดย
โอ้คันเบลเลอร์เลยตัวกระจิ้วเดียวขับรถใหญ่ ตัวเล็กขับรถใหญ่ปกติเลย
ปกติ อยู่ลาวเขานิยมตรงนี้
เออใช่
พวกเล็กซัสเล็กซัสปาโด
เนี่ยรู้เรื่องนะเนี่ยมีข้อมูล ไม่ต้องเรียนแล้วเปิดร้านแต่ง ทำร้านแต่งรถเลย
โอ้ยังมีแผนไปจีนอยู่
ยังไม่มีแผนนะ
ส่วนหลายอยู่ลาวนิยมรุ่นนี้กับ
รุ่นพาโดเยอะแลนด์ครูเซอร์เยอะ
ปาโดนี่เกลือนเลย
เกิดเลย นะ
เล็กซัสกับมี
เล็กซัสก็มี
แต่ส่วนหลายเป็นรุ่นเก่า รุ่นใหม่เขาเจ้าส่วนหลายแต่งเอา
เดี๋ยวพ่อเขาจะ ทำร้านแต่งรถนะที่เวียงจันทร์นะหน้าเซ็นเตอร์เลยนะ
โอ้
ไม่รู้นะ เขาบอกเดี๋ยวเขาลงทุนสร้างเลยนะฮะแล้วให้ลูกสาวเขาคุม
เดือนอยู่ก็
<laughs> แม่นเนาะ อ่ะโอเคเดี๋ยวเจอกันที่ร้านชนะที่ชลบุรีนะแค่นี้แหละ สวัสดีครับ โอเคเรียบร้อย
ข้างหลังนี่เป็นน้องซ้าย